อย่างของการปลูกมะนาว แซมกับป่าพวกป่าพยุงป่าไม้สักนะครับ จะมีเป็นระยะไปนะครับ นี่จะเห็นว่าก็เริ่มแตกงาม อันนี้เป็น เป็นไอ้ มะนาวพันธุ์แม่ลูกดกนะครับ พันธุ์แม่ลูกดก นะ อีกข้างหน่อยนี่ก็จะคือเป็นลูกแล้วแหละบางกิ่งก็เป็นลูกแล้วแต่เรายังไม่เรายังไม่เอาลูกเราก็เลยปล่อยให้เขาจะสมบูรณ์สักระยะหนึ่งก่อนในปีนี้เราถึงจะเอาลูกนะครับ นี่ก็กำลังแตกงามนะ ไม่มีโรคแคงเกอร์ไม่มีอะไรนะครับ ถ้ามีโรคแคงเกอร์นี่เราก็จะใช้สารสกัดหนอนไตหยาก มาฉีดเอาไว้ ซึ่งหนอนไตหยากนี่เราก็จะปลูกไป ปลูกไปตามริมรั้วนี้ด้วยนะครับ อย่างเช่นนี่นี่เป็นตัวอย่างของ เอ่อ สมุนไพรหนอนไตหยากนะครับ นี่นะครับเชิญ หมุนมาดูนะครับนี่นะครับ เป็นตัวอย่างของพืช สมุนไพรหนอนไตหยากนะครับ เราจะปลูกเอาไว้ ในในในบริเวณแนวรั้วนี้ด้วยนะครับ เพราะเขาเป็นไม้เลื่อยที่จะขึ้นไปนะเราก็ขุดเอาไปใช้เวลา มีโรคของเป็นโรคแคงเกอร์นะครับ จากแบคทีเรีย เนาะ นี่เราก็จะเห็นว่าเราทำไปเนาะให้ผลส่วนมะนาวอีกอื่นๆจะอยู่ด้านถัดไปโน้นนะครับ จะเป็นบางดูอาจจะมองไม่เห็นในภาพ ถ้าสนใจก็มาดูมาชมมาศึกษาได้ นี่เราจะใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เราไม่เน้นเรื่องของธุรกิจเรื่องของอะไร เป็นของเรื่องของการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ช่วยเหลือกันบางอย่างแล้วก็อาจจะขอให้อาจจะขายบ้างแต่ราคาถูกพอได้ปุ๋ยได้อินปุ๋ยอินทรีย์มาเสริมให้เขา นะครับ พอได้ดูแลเขาแต่ส่วนบางส่วนแล้วก็สามารถแจกจ่ายให้กันได้นะครับ นี้เราจะ คิดไปแนวแบบนั้นเพื่อเป็นการช่วยเหลือกันนะครับอันไหนให้ได้ก็ให้ไปนะ
คัด